สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คุมตัวส่งศาลสั่งปรับดาราหนุ่มบีมพลังใบ จากกรณีบีมศรัณยูประชากฤษนักแสดงหนุ่มไลฟ์สดระหว่างขับรถไปตามถนนจรัญสนิทวงศ์ขาออก ลักษณะสร้างความหวาดเสียวและอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้เส้นทางคนอื่น ก่อนถูกตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์สำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 65 พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาตลิ่งชัน1นำสำนวนพร้อมดาราหนุ่มบีมศรัณยูส่งฟ้องต่อศาลแขวงตลิ่งชัน ในข้อหาฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น โดยนักแสดงหนุ่มที่ตกเป็นจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาศาลพิเคราะห์แล้วพิพากษาให้ปรับบีมศรัณยูเป็นเงิน 1,000 บาท แต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือปรับ 500 บาท จากนั้นบีมศรัณยูได้หลบสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าว โดยใช้ประตูทางเข้าออกศาลจากด้านหลัง และขึ้นรถยนต์เบนซ์สีดำขับออกไปจากศาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าในส่วนความผิดอื่น พื้นที่สถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขัน เช่นขับขี่รถยนต์โดยใบอนุญาตสิ้นอายุ ขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียว และนำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนไปใช้ในทางสาธารณะ พนักงานสอบสวนระบุในคำฟ้องว่าได้สอบปากคำแจ้งข้อหาและเปรียบเทียบปรับไปแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ